ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ
ช่วงนี้ไปที่กรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษนะครับพาไปดูสถานีรถไฟนะครับซึ่งเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่
อืม
กลางกรุงลอนดอนนะครับอายุมากกว่าร้อยปีด้วยกันเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับโดยเฉพาะบริเวณหลังคาของชานชาลาสถานีรถไฟแห่งนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะโดยการติดแผงโซลาร์เซลล์ค่ะหรือว่าแผงพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองก็บอกว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างดีทีเดียวค่ะ
นี่คือบรรยากาศของสถานีรถไฟ Blackfriars นะครับตั้งอยู่ใจกลางกรุงลอนดอน อายุเก่าแก่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ และตอนนี้ก็กลายเป็นจุดสนใจแห่งใหม่ของประเทศอังกฤษ หลังจากมีการปรับเปลี่ยนโฉมนะครับโดยการติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย แผ่นบนหลังคานะครับเพื่อผลิตพลังงานสะอาดมาใช้ประโยชน์ครับ
ค่ะโดยที่บริษัทที่ดูแลโครงการนี้ค่ะก็คือบริษัท Solar Century ใช้เวลาในการติดตั้งนานถึง สาม ปีด้วยกัน แต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งค่ะ เพราะไม่เพียงแต่สถานีจะได้พลังงานไว้ใช้แล้ว ยังเป็นการช่วยเผยแพร่แนวคิดเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย ค่ะ
The, the primary driver for the Blackfriars system was to get, uh, get a clean energy
ผู้จัดการโครงการนะ ครับก็บอกว่าพลังงานแสง อาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนที่ถือว่าสะอาดที่สุดนะครับ
grid, renewable energy integrated into a,
ไม่มีการปล่อย มลพิษออกมาด้วยนะฮะแล้วก็ยังเหมาะกับเมืองที่มีประชากรหนาแน่น
a city centre structure that was, was,
ใช้งานได้ดีกว่าการใช้พลังงานจากลมด้วยนะครับเนื่องจากว่าในเมืองมีพื้นที่ที่เป็นหลังคาที่คอยรับแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
uh, was gonna stand out and, and show the way forward with renewable technologies.
ค่ะโดยที่กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแผงพลังงานแสงอาทิตย์บนสถานีรถไฟแห่งนี้ ครอบคลุมการใช้พลังงานทั้งหมดของสถานีได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะปล่อยออกมาได้ถึง ห้าร้อยสิบตันต่อ
Yes, I think solar panels, uh, have a, a major
ปีค่ะ
ครับนี่เป็นโครงการนำร่องนะ
advantage in cities over, um, wind power in that, um,
ครับของประเทศอังกฤษ เขาที่แสดงให้เห็นว่าการใช้ พลังงานทดแทนนั้น
there's a lot of roof space in cities, a lot of, uh, uh, space at high level where there's no obstructions,
กำลังอยู่ในนโยบายนะครับและเป็นที่ ให้ความสนใจมากขึ้น แต่ทั้งนี้ก็จำเป็น
uh, which could be used to harvest energy.
ต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะ
And then
ครับทั้งเรื่องนโยบายแล้ว
on top of that, the demand for the energy is in the city.
ก็ เรื่องของงบประมาณซึ่งรัฐบาลอังกฤษก็
So you're not having to transport the energy from outside the envi- city environment to where it's needed.
สนับสนุนนะครับการติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเต็ม ที่ เพื่อเร่งลดการปล่อย
So you make a saving on transmission costs as well.
ก๊าซเรือนกระจกนะ ครับพร้อมกับให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานทดแทนกับประชาชน
ค่ะก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้บนหลังคาทุกแห่งเลยก็คงจะไม่ต้องพึ่งโรงงานผลิตไฟฟ้าและคราวนี้ค่ะ
ครับที่สำคัญก็คือประหยัดไฟแล้วก็ประหยัดเรื่องของงบประมาณค่าไฟนะครับที่ที่จะต้องเสียนั้นก็ไม่ต้องเสียอีกต่อไปเนื่องจากว่ามีการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในการผลิตเรื่องของกำลังไฟในพื้นที่นั้นๆนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องของสายการบินต้องบอกว่าผู้โดยสารคนไหนนะคะที่มีน้ำหนักมากตอนนี้ต้องควักกระเป๋าเพิ่มแล้วล่ะค่ะเนื่องจากว่าสายการบินของหลายประเทศตอนนี้ที่มีประกาศออกมาค่ะคือสายการบินของซามัวประกาศคิดค่าโดยสารเพิ่มแล้วค่ะ
ครับเป็นเรื่องที่ถือว่า น่าตกอกตกใจทีเดียวนะฮะถ้าใครนี่น้ำหนักตัวมากๆเข้า
ค่ะ
ที่ซามัวเขาประกาศคิดค่าโดยสารนะครับตามน้ำหนักตัวของผู้โดยสารนั้นๆนะครับขณะที่นอร์เวย์ก็เตรียมจะคิดค่าโดยสารเพิ่มสำหรับผู้ที่เดินทางและมีน้ำหนักเกินนะครับในการที่จะเดินทางมีกำหนดน้ำหนักเอาไว้ห้ามเกินกว่านี้นะครับถ้าเกินก็ต้องคิดชาร์จตามที่มีการกำหนดเอาไว้ครับ
ค่ะ สายการบินซามัวของประเทศซามัวค่ะ ซึ่งอยู่ในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ประกาศที่จะคิดค่าโดยสารเครื่อง
The indications are that uh, once uh, you know, once people have
บินตามน้ำหนักผู้ โดยสารเป็น ที่เรียบร้อย แล้ว โดยบอกว่านี่เป็นนโยบายที่
acknowledged that the aeroplane runs by weight
ยุติธรรมค่ะเพราะถ้าน้ำหนัก เครื่องบินเพิ่ม
and not by seats, uh, it makes it
สายการบินก็ต้องใช้ เชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นค่ะ
a lot easier for them to understand.
ครับโดยราคาตั๋วค่าโดยสารนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ก็คือตามแต่น้ำหนักนะครับขึ้นอยู่กับระยะทางและยังให้ผู้โดยสารนั้นสามารถนำกระเป๋าที่น้ำหนักเกินขึ้นเครื่องได้แต่ต้องมีการเพิ่มราคาค่าโดยสารตาม
อืม ค่ะขณะที่ในประเทศนอร์เวย์ค่ะก็ให้ความสำคัญเรื่องของน้ำหนักตัวของผู้โดยสารด้วยเช่นกัน โดยมีนักวิชาการค่ะเขาเสนอให้เก็บเงินผู้โดยสารที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเพิ่ม แต่ถ้าใครนะคะที่มีน้ำหนักน้อยกว่า หกสิบ กิโลกรัม ควรคิดแค่ครึ่งราคาเท่านั้นค่ะ
อ่าก็เหตุผลในการคิดค่าโดยสารเพิ่มแบบนี้นะครับก็คล้ายกับทางด้านของสายการบินซามัวนะฮะซึ่งเขาให้ความเห็นว่าในเมื่อกระเป๋ามีน้ำหนักเกินยังต้องคิดราคาเพิ่มถ้าผู้โดยสารที่น้ำหนักเกินก็ต้องคิดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเนื่องจากว่าน้ำหนักแล้วก็ขนาดตัวของผู้โดยสารเองเนี่ยทำให้เครื่องบินต้องสิ้นเปลืองพลังงานมีการเผาผลาญที่เพิ่มขึ้นรวมถึงอ้างเหตุผลว่ามีการต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มากกว่าปกติครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะซึ่งทันทีที่เรื่องนี้แพร่ออกไปค่ะต้องถูกก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากทีเดียว เพราะว่าน้ำหนักมาตรฐานของชาวนอร์เวย์ส่วนใหญ่เกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมทั้งสิ้นค่ะ ถ้าหากสายการบินนำข้อเสนอนี้มาพิจารณาจริงๆ ประชาชนเกือบทั้งประเทศก็คงได้รับผลกระทบไปทั้งหมดค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องที่ยุติธรรมหรือไม่นะเนื่องจากว่าชาวต่างชาติโดยโดยเฉพาะชาวยุโรปนั้นน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับหลายคนก็อาจจะต้องระวังแล้วก็ต้องหวั่นใจบางทีต่อไปในอนาคตก่อนจะขึ้นเครื่องอาจจะต้องมีการลดน้ำหนักนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำหนักนั้นเกินแล้วก็ต้องเสียค่าบริการค่าตั๋วค่าโดยสารที่แพงกว่าคนอื่นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะก็อย่างในนอร์เวย์นะคะเขาบอกว่าน้ำหนักเฉลี่ยของผู้คนมาตรฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยเกินหนึ่งร้อยกันทั้งหมดเลยจะมีใครบ้างที่น้ำหนักแค่หกสิบกิโลกรัมหรือว่าต่ำกว่านั้นค่ะ
อ่ะท้ายรายการนะครับลากันด้วยภาพที่เป็นภาพลวงตานะครับเป็นภาพถ่ายที่ดูแล้วเนี่ยแปลกตาแล้วก็ดูแล้วมีการจัดอันดับนะครับว่าเป็น ยี่สิบ ภาพที่มีความแปลกแล้วก็หลอกตามากที่สุดนะฮะต้องลองไปดูว่าจะมีภาพอะไรแล้วก็แบบไหนแล้วก็หลอกตาคุณผู้ชมมากแค่ไหนครับ
ค่ะและนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ สิบหกนาฬิกาค่ะ
ครับวันนี้ผมรัตภูมิคุณชื่นจิตและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ